ทุกคนเห็นผู้ชายหัวส้มๆคนนั้นไหมคะ ขอบอกเลยว่าในคลิปนี้ชีวิตของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะวันนี้อุงเอิงจะมาจัดการเปลี่ยนไปเป็นคนใหม่
ไม่
และระดับอุงเอิงเอาใหญ่มีเหรอจะเปิดโอกาสให้ท่านเขา
อะไรเนี่ย
CEO พี่ต้องดูแล
ปฏิเสธ
อะไร
ภาพลักษณ์นิดนึง
ไปตัดผมใหม่
อะไรนะ
ตามสไตล์ค่ะ ถ้ามีใครขัดใจก็จะนั่งหน้าบึ้ง แต่อุงใจแข็งไม่กลัวหรอกรอบนี้อุงเอิง request ช่างเหมือนเดิมขอสั้นๆตามเล็บเลยค่ะ
มีสั้นแน่
และระหว่างนั้นองก็แวบมาสระผมรอท่าน
เปิดมาตรงนี้เหรอ
ไม่ใช
เขาก็เดินมาให้เช็ค่ค่ะแล้วบอกเลยคำเดียว อึ้ง
สั้นอีกสั้นอีกแล้ว
ไปแก้ไหม และพี่ช่างเขาก็ตัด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 เสร็จแล้ว อึ้งกว่าเดิม
แน่ใจเหรอ
ท่านเอสบอกว่าตั้งแต่เรียนจบมาก็ไม่เคยตัดสั้นเท่านี้มาก่อน
แกมันสั้นไปไหมเนี่ยไม่อยากกลับสตูละเสียความมั่นใจ
อยู่ไหม
แต่ชีวิตคนเราไม่สามารถหลีกหนีความจริงได้เชิญชม reacting จากทีมงาน
เห็นไหมพี่เนมขำเลยแก แกขำ
อันนี้หล่อดีนะ
เราขำทำไม
มาเดียว
พี่ขำเห็นไหม
มาแล้วมาแล้ว
และเพื่อนๆตัวแสบ
ถ่ายคลิปอันต่อไปมีแต่คนคอมเมนต์ฮ่าฮ่าฮ่า
ทุกคนว่าเป็นยังไงบ้างคะ แต่ทำไมเอิงรู้สึกว่าทรงนี้ท่านเอ็ดเขาก็เท่ไปอีกแบบ สุดท้าย react ทีมอุงเอิง
ไง
หลักฐาน
ใครดูจบ ชมท่านเอ็ดกันเยอะๆเร็ว เอิงไม่อยากให้ท่านเขาเสียความมั่นใจ SPD ผมทรงนี้เฟี้ยวที่สุด